สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงการวาดลูกบาศก์สามมิติแบบไอโซเมตริกด้วย CorelDRAW นะครับ นี้เราจะเริ่มจากวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาก่อนนะครับ ในการกด Ctrl ค้างไว้นะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากนั้นเราก็ทำการหมุนนะครับ ขึ้นไป สามสิบ องศานี่ครับ จะมีตัวยกขึ้น สามสิบ องศา จะเป็นการยกอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ก๊อบกลับกระจกนะครับ โดยการกด Ctrl ค้างไว้เพื่อรักษาสเกลนะครับ คลิกขวาบวก แล้วจับสองตัวนี้ไว้นะครับ ยกขึ้นกด Ctrl ค้างไว้คลิกขวาบวก แล้วเราใช้ Smart ตัวนี้ครับ Smart fill tool เติมเข้าไป เราก็จะได้เราก็จะได้กล่องลูกบาศก์นะครับ แบบไอโซเมตริกไว้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ลงสี เราก็ เราลงสีตัวนี้ข้างบนให้เป็นสีอ่อน อันนี้เป็นสีเข้ม อันนี้เป็นสีกลาง สารนี้นะครับจากนั้นเราก็กำหนดเส้นให้เขาใหญ่นิดนึงเพื่อที่จะ เวลาต่อกันอย่าให้เขาเห็นเป็น เส้นเดียวกันนะครับ จากนั้นเราก็ จับสาม สามแผ่นไว้ แล้วเราทำการกรุ๊ปเพื่อที่จะ ยกไปไหนได้นะครับ เราเปิด snap to object ไว้ด้วยนะครับ แล้วจับที่โหนดปลายของสี่เหลี่ยมนี้นะครับ คลิกขวาบวกแล้ววางให้มัน snap ติดกับ ลูกบาศก์ตัวถัดไป จากนั้นเรากด Ctrl D Copy เขาขึ้นไปเป็นแนวนะครับ เราจะจับบล็อกลูกบาศก์ไว้ เดี๋ยวนี้ทำไม ก๊อปขึ้นมา คลิกขวาบวกนะครับ จับโหนดนี้มา snap กับจุดนี้ แล้วคลิกขวาบวก แล้วกดตาม เราก็ได้แถบลูกบาศก์นะครับ เราก็ทำการ ลบ หน้านี้ไม่ก็ได้ แล้วก็คลิกขวาบวก ตั้งแนวที่เราต้องการ จับดีๆนะครับ อย่าไป เลื่อนมัน เราก็สามารถจะ ตั้งสูงเท่าไหร่ก็ได้โดย snap ที่ปลายนะครับ เราก็จะได้แนวลูกบาศก์ที่เราต้องการนะครับ จะตั้งยังไงก็ได้นะครับ ลองทำกันดูครับไม่ยากนะครับ ทบทวนอีกทีนะครับ เรา วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา จากนั้นก็ยก สามสิบ องศา แล้วใช้ Pick Tool ลาก ตัวนี้นะครับตัวดำข้างๆขณะลากกด Ctrl ค้างไว้ขณะลาก กด Shift เลือกเป็นสองอัน ยกขึ้นกด Ctrl ไว้ เติมด้วย Smart fill tool จับสองอันนี้ไว้ ตอนนี้ก็เติมเป็นสี สีสว่างแล้วก็สีทึบ สีกลาง คือไล่สียังไงก็ได้นะครับ ทีนี้ลูกบาศก์ที่เราได้เนี่ย เรามองเห็น มันอาจจะดูเหมือนกับมันไม่ลูกบาศก์ครับเพราะว่า มันจะเป็นดูเบนๆเราอยากจะให้มัน ดูเป็นจัตุรัสเราก็นำชิ้นนี้นะครับ คลิกสองครั้งย้ายจุดหมุนไว้ที่ขอบเราโยกหมุน ครับมา snap กับตัวปลายนี้ นะครับ เดี๋ยวใหม่ ลากองศามา snap กับปลาย แล้วเรา ทำการ คลิกขวาแล้วก็ convert to curve นะครับ จับสองโหนดไว้เราลากลง เห็นไหมครับตัวจัตุรัสของเราจะ ได้แนวขึ้น คลิกไว้แล้ว กลับกระจก จะดูภาษามันจะต่างจากตัวนี้จะดูเป็นพื้นผ้าตัวนี้จะเป็นดูเป็นจัตุรัส ทำการกรุ๊ปไว้นะครับ แล้วทีนี้เราจะเลื่อนยังไงก็แล้วแต่เรา ลองทำกันดูครับไม่ไม่ยากครับ